บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปินะทิกัสสะ อาราเมตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติทพทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมอาเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัตถังวากะมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมะมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุโห <coughs> กาลังกโลติอุตตลิงอปติวินันโตพมะ โลกูปะโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภูริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาสะ ทสานิสังสาปฏิกังขาอัติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัติทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปนาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุกลาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาลีอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสตหากาลีโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติอิเมหิสตาหากาลีโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสหากาลีทิสาภรณาเมตตาเจโต วิมุตติสัพเพปุรติมายาทิสายาสตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสตา อเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุระถิมายานุทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาสตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติยายาทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยาทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยานุทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยาทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายา ภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยานุทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา ปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยาทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมยานุทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสยาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยานุทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสยาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมายาทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะปุคลาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะนุทิสายะ อัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมยาทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปชิมยาทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตารยาทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปุรัตถิมายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตารยานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายานุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปาริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยานุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยานุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมยาทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยาทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยาทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารยทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายานุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายานุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยานุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายาทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมยาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตารยทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมยานุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยาอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยานุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายานุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยานุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมยาทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยาทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยาทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุ ปุรัตติมายานุทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารยานุทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะมนุสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมยทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุตารยทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมยานุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมยะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารยะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยาทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมยาทิสายะ วินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสหากาลิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปาริยาทาเนนะวิหังวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะ สัพเพสัตตาอเวลิโนโหนตุ มาเวลิโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตตาอิติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตถันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพสัจจะแห่งอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและแอดมินทุกคน ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและแอดมินทุกคนเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและแอดมินผู้ตรวจงานทุกคน และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ